เรื่องน่ารู้ จุลินทรีย์ในผลไม้อบแห้ง ประเทศผู้ผลิตและส่งออกผลไม้อบแห้ง ลำดับที่ 1 ลำดับที่ 2 และลำดับที่ 3 ดังภาพ มูลค่าการส่งออก และสัดส่วนผลไม้อบแห้ง ประจำปี 2563 ตารางแสดงสัดส่วนสินค้าส่งออกที่สำคัญในกลุ่มสินค้าผักผลไม้สดแช่เย็น แช่แข็ง และแห้ง ลำไยอบแห้ง มีมูลค่าการส่งออก 16.26 ล้านดอลลาร์สหรัฐ สัดส่วนการส่งออก 5.34% ผลไม้อบแห้งอื่น ๆ มีมูลค่าการส่งออก 14.95 ล้านดอลลาร์สหรัฐ สัดส่วนการส่งออก 4.91% ผลิตภัณฑ์ผักและผลไม้ประเภทอื่น มีมูลค่าการส่งออก 304.90 ล้านดอลลาร์สหรัฐ สัดส่วนการส่งออก 89.75% กราฟแสดงร้อยละของปริมาณการส่งออกผลไม้อบแห้งของไทย ตั้งแต่ปี 2558 ถึงปี 2563 โดยร้อยละเทียบกับปริมาณการส่งออกรวมของผลไม้และผลิตภัณฑ์ผลไม้อบแห้ง ได้แก่ มะม่วงอบแห้ง ทุเรียนอบแห้ง กล้วยตากแห้ง สับปะรดแห้ง องุ่นแห้ง ลิ้นจี่อบแห้ง ลำไยแห้ง และแอปเปิลแห้ง ผลไม้อบแห้งที่ส่งออกในปัจจุบัน ได้แก่ ลำไย องุ่น มะพร้าว มะม่วง และสับปะรด นวัตกรรมใหม่ ๆ ที่นิยมใช้ในการแปรรูปผักและผลไม้อบแห้ง เครื่องทำแห้งแบบระเหิด เครื่องทำแห้งแบบสุญญากาศ เครื่องทำแห้งแบบลูกกลิ้ง ดังภาพ แล้วทำไมเราต้องทำผลไม้อบแห้ง ประโยชน์จากการแปรรูปผลไม้อบแห้ง 1. เก็บไว้ได้นานขึ้น 2. ลดการเน่าเสียของผลไม้สด 3. เพิ่มทางเลือกให้ผู้บริโภค 4. เก็บรักษาและขนส่งสะดวก 5. เพิ่มมูลค่าให้ผลไม้ และ 6. สร้างอาชีพ ผลไม้อบแห้งที่ดีควรมีลักษณะอย่างไร คำนิยาม ผลไม้แห้ง ตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม มอก. 919-2532 คุณลักษณะที่ดีของผลไม้อบแห้ง 1. ลักษณะทั่วไป ต้องคงลักษณะเนื้อที่ดีตามธรรมชาติของผลไม้ ผิวหน้าแห้ง ไม่เกาะติดกัน เนื้อไม่แข็งกระด้าง ในภาชนะบรรจุเดียวกัน ต้องมีรูปร่างและขนาดใกล้เคียงกัน 2. สี ต้องมีสีที่ดีตามธรรมชาติของผลไม้และส่วนประกอบที่ใช้ และมีสีสม่ำเสมอ 3. กลิ่น รส ต้องมีกลิ่นรสที่ดีตามธรรมชาติของผลไม้และส่วนประกอบที่ใช้ ปราศจากกลิ่นรสอื่นที่ไม่พึงประสงค์ 4. สิ่งแปลกปลอม ต้องไม่พบสิ่งแปลกปลอมที่ไม่ใช่ส่วนประกอบที่ใช้ เช่น เส้นผม ดิน ทราย กรวด และต้องไม่พบชิ้นส่วนหรือสิ่งปฏิกูลจากสัตว์ เช่น แมลง หนู นก 5. ความชื้น ต้องไม่เกินร้อยละ 18 โดยน้ำหนัก 6. ปริมาณน้ำอิสระ ต้องไม่เกิน 0.75 หมายเหตุ ปริมาณน้ำอิสระเป็นปัจจัยสำคัญในการคาดคะเนอายุการเก็บอาหาร และเป็นตัวบ่งชี้ถึงความปลอดภัยของอาหาร โดยทำหน้าที่ควบคุมการอยู่รอด การเจริญ และการสร้างสารพิษของจุลินทรีย์ 7. วัตถุเจือปนอาหาร ห้ามใช้วัตถุกันเสียทุกชนิด และหากมีการใช้สีและสารฟอกสีให้ใช้ตามชนิดและปริมาณที่กฎหมายกำหนด มีเชื้อจุลินทรีย์ชนิดใดบ้างที่เคยพบในผลไม้อบแห้ง เชื้อจุลินทรีย์ที่ตรวจพบในผลไม้อบแห้ง ผลไม้อบแห้งที่ส่งตรวจทั้งหมด ในวงเล็บ ปี 2557 ถึง 2563 จำนวน 42 ตัวอย่าง ผ่านเกณฑ์ ในวงเล็บ กรมวิชาการเกษตร 25 ตัวอย่าง ไม่ผ่านเกณฑ์ ในวงเล็บ กรมวิชาการเกษตร 17 ตัวอย่าง ในวงเล็บ คิดเป็น 40.5% ชนิดของผลไม้อบแห้งที่ผลทดสอบไม่ผ่านจากทั้งหมด 17 ตัว ได้แก่ มะม่วง 5 ตัวอย่าง สับปะรด 3 ตัวอย่าง ลำไย 2 ตัวอย่าง ขนุน 2 ตัวอย่าง กล้วย 1 ตัวอย่าง ส้ม 1 ตัวอย่าง แก้วมังกร 1 ตัวอย่าง ทุเรียน 1 ตัวอย่าง และมะพร้าว 1 ตัวอย่าง ชนิดของจุลินทรีย์ที่พบว่าไม่ผ่านเกณฑ์ในตัวอย่างทั้งหมด 47 ตัวอย่าง ยีสต์และรา 130 ถึง 110,000 CFU ต่อกรัม บาซิลลัส ซีเรียส 150 ถึง 7,800 CFU ต่อกรัม จุลินทรีย์ทั้งหมด 11,000 ถึง 58,000 CFU ต่อกรัม แล้วเชื้อจุลินทรีย์เหล่านี้มาจากไหน ขั้นตอนการผลิตผลไม้อบแห้ง ด้าน GAP การเพาะปลูก การเก็บเกี่ยว ด้าน GMP การแปรรูป การคัดเลือกวัตถุดิบ การตัดแต่ง ในวงเล็บ ล้าง ปอก หั่น กระบวนการทำแห้ง การเก็บรักษาผลิตภัณฑ์สุดท้าย แหล่งปนเปื้อน และการจัดการเชื้อจุลินทรีย์ การเพาะปลูก แหล่งการปนเปื้อน ดิน ปุ๋ย แนวทางการลดการปนเปื้อน ปุ๋ยคอกที่นำมาใช้ ต้องผ่านกระบวนการย่อยสลายสมบูรณ์แล้ว ไม่น้อยกว่า 6 สัปดาห์ หรือผ่านการบ่มไม่น้อยกว่า 6 เดือน แหล่งการปนเปื้อน น้ำที่ใช้ในการเพาะปลูก แนวทางการลดการปนเปื้อน มีการบำบัดก่อนนำมาใช้ หรือเปลี่ยนไปใช้น้ำจากแหล่งอื่น และไม่ใช้น้ำจากแหล่งน้ำที่อยู่ใกล้การทำปศุสัตว์ หรือแหล่งน้ำที่อยู่ใกล้แหล่งอุตสาหกรรม การเก็บเกี่ยว แหล่งการปนเปื้อน การเก็บเกี่ยวผลไม้ที่ไม่ถูกวิธี แนวทางการลดการปนเปื้อน ลดแรงกระแทกระหว่างการเก็บเกี่ยว อาจใช้ตาข่ายโฟมห่อผลไม้ แหล่งการปนเปื้อน การจัดวางผลไม้ที่ไม่ถูกวิธี แนวทางการลดการปนเปื้อน หลีกเลี่ยงการวางผลผลิตบนพื้นดิน ใช้ภาชนะรองรับที่สะอาดและแห้ง หลังการใช้งานแล้วต้องทำความสะอาดภาชนะผึ่งให้แห้ง แหล่งการปนเปื้อน สุขลักษณะส่วนบุคคลที่ไม่ดีของเกษตรกรผู้เก็บเกี่ยว แนวทางการลดการปนเปื้อน เกษตรกรควรมีการรักษาสุขอนามัยและสุขลักษณะอย่างสม่ำเสมอ GAP เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุด GAP Good Agriculture Practice คือการผลิตทางการเกษตรที่ดีและเหมาะสม แหล่งปนเปื้อน และการจัดการเชื้อจุลินทรีย์ ขั้นตอนการแปรรูป แหล่งการปนเปื้อน วัตถุดิบคุณภาพต่ำ แนวทางการลดการปนเปื้อน ทำความสะอาดวัตถุดิบเบื้องต้น การเติมสารบางชนิดลงในน้ำล้าง มีการตรวจสอบคุณภาพวัตถุดิบ แหล่งการปนเปื้อน น้ำใช้ในโรงงาน หรือสัมผัสกับอาหารโดยตรง แนวทางการลดการปนเปื้อน ควบคุมคุณภาพน้ำที่ใช้ในกระบวนการผลิตอาหาร มีการทดสอบคุณภาพน้ำที่ใช้ในกระบวนการผลิตให้ได้ตามมาตรฐาน มอก. หรือ ปสท. แหล่งการปนเปื้อน ขนาดและรูปร่างของวัตถุดิบ อุณหภูมิ และเวลาที่ใช้ในการอบแห้ง แนวทางการลดการปนเปื้อน ควบคุมขนาดและรูปร่างของชิ้นผลไม้ที่นำมาอบแห้งให้มีความใกล้เคียงกัน ให้ควบคุมอุณหภูมิและเวลาให้เหมาะสมกับขนาด รูปร่าง และชนิดของผลไม้ เช่น อบที่อุณหภูมิ 60-70 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 6-8 ชั่วโมง แหล่งการปนเปื้อน คนงานผู้ผลิตและผู้บรรจุมีสุขลักษณะส่วนบุคคลที่ไม่ดี ส่งผลให้เกิดการปนเปื้อนจากจุลินทรีย์ลงในผลไม้แห้งได้ แนวทางการลดการปนเปื้อน กำหนดให้คนงานมีการรักษาสุขอนามัย เช่น ล้างมือให้สะอาดและสวมถุงมือ หากสัมผัสกับผลิตภัณฑ์โดยตรง มีการตรวจสุขภาพประจำปีของคนงาน แหล่งการปนเปื้อน บรรจุภัณฑ์ที่สัมผัสกับผลิตภัณฑ์ แนวทางการลดการปนเปื้อน ใช้บรรจุภัณฑ์ที่สามารถป้องกันความชื้น และป้องกันการฉีกขาดหรือรั่วไหลของผลิตภัณฑ์ แหล่งปนเปื้อน และการจัดการเชื้อจุลินทรีย์ การเก็บรักษาผลิตภัณฑ์ แหล่งการปนเปื้อน สถานที่เก็บรักษา แนวทางการลดการปนเปื้อน สถานที่ปิดมิดชิด มีมาตรการในการป้องกันและควบคุมสัตว์พาหะหรือสัตว์กัดแทะ แหล่งการปนเปื้อน อุณหภูมิที่ใช้ในการเก็บรักษาผลิตภัณฑ์สุดท้าย แนวทางการลดการปนเปื้อน ควรเก็บรักษาที่อุณหภูมิห้อง แต่ไม่ควรเกิน 40 องศาเซลเซียส เก็บในที่แห้งและเย็น ในวงเล็บ 4-8 องศาเซลเซียส สามารถยืดอายุการเก็บรักษาได้นานถึง 1 ปี GMP เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุด GMP Good Manufacturing Practice คือการปฏิบัติที่ดีในการผลิตอาหาร แล้วจะดูมาตรฐานได้จากที่ไหนบ้าง มาตรฐานจุลินทรีย์ในผลไม้อบแห้งระดับชุมชน มาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน มผช. 136-2558 ผักและผลไม้อบแห้งระดับอุตสาหกรรม ประกาศกระทรวงสาธารณสุข ในวงเล็บ ฉบับที่ 416 พุทธศักราช 2563 ข้อ 34.2 ผัก ผลไม้ ดอง แช่อิ่ม เชื่อม กวน หรือทำแห้ง มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม มอก. 919-2532 ผลไม้แห้ง ในวงเล็บ ไม่รวมวิธีการทำให้แห้งโดยวิธีเยือกแข็ง เกณฑ์คุณภาพทางจุลชีววิทยาของอาหารและภาชนะสัมผัสอาหาร ฉบับที่ 3 ข้อ 2.2.2 ผักและผลไม้ที่ดอง แช่อิ่ม เชื่อม กวน หรือทำแห้ง ระดับส่งออก กรมวิชาการเกษตร ในวงเล็บ กรณีที่ผู้ประกอบการไม่มีมาตรฐานหรือข้อกำหนดคู่มือการให้บริการ ตรวจสอบ และออกใบรับรองคุณภาพสินค้าเกษตรเพื่อการส่งออก ในวงเล็บ ฉบับปรับปรุงครั้งที่ 3 ลำดับที่ 37 ผลไม้อบแห้ง ตารางแสดงมาตรฐานด้านจุลินทรีย์ในผลไม้อบแห้ง ยกตัวอย่าง ชนิดของจุลินทรีย์ แบซิลัส ซีเรียส ระดับชุมชน ไม่มี ระดับอุตสาหกรรม ตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข ในวงเล็บ ฉบับที่ 416 พุทธศักราช 2563 ไม่เกิน 100 CFU ต่อกรัม ระดับส่งออก ไม่เกิน 100 CFU ต่อกรัม เป็นต้น เอกสารอ้างอิง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ห้องปฏิบัติการจุลชีววิทยา กลุ่มพัฒนาระบบตรวจสอบคุณภาพสินค้า กองพัฒนาระบบและรับรองมาตรฐานสินค้าพืช กรมวิชาการเกษตร หมายเลขโทรศัพท์ 02 940 6995